จากฝรั่งเศสลูกครึ่งนะครับฮิวโก้นี่ก็เป็นลูกชายของอดีตยอดมวยในอดีตนะครับ วันดีศักดิ์นำเจริญแหละครับ คู่นี้โอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นนะครับเพราะว่ามวยรุ่นใหญ่ๆอาวุธแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะฮิวโก้นั้นหมัดนี่ถือว่าอันตรายเลยครับ ไฟที่แล้วนั้นมาพลาดท่านะครับโดนนับก่อนแต่ว่าพลิกกลับมาชนะน็อกได้ วันนี้มาเจอกับจิมมี่นักมวยไทยนะครับจิมมี่เนี่ยนักมวยไทยคนไทยนะครับแต่ว่าชื่อจิมมี่ครับ วันนี้มีชาวต่างชาตินี่มาเชียร์กันเต็มไปหมดเลยแล้วครับจิมมี่ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับพงษ์พัฒน์ว่องไว ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกสุรเชษฐ์แก้ววงและปรวัตรแขกสินธรครับ ยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับรุ่นใหญ่ๆนะครับจับตาดูดีๆนะครับโอกาสนับน็อกนั้นมีให้เห็นแน่ครับ มาดูฟอร์มหลังๆของทั้งคู่นะครับจิมมี่นี่มีชนะเหลียงเฉินนะครับนักชกจีนเสมอแอนเดสพีเดอร์เซนนะครับที่แม็กซ์สเตเดียมนะครั้งสุดท้ายชนะ TKO ยก 4 เด่นคีรีศักดิ์วิเชียนนะครับ ที่เวทีมวยรังสิตแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ 13 เมษายน ส่วนฮิวโก้แพ้สุดแดนไกลศูนย์กีฬาบ้านไร่ชนะน็อกภูตะวันเพชรนาคายก 2 แล้วก็แพ้เพชรเอกบ้านไร่มนทาในการชก 3 ยกที่ RWS เวทีมวยราชดำเนินครับ ซ้ายกับขวาแล้วครับมาดูนะครับขวาของจิมมี่กับซ้ายของฮิวโก้โอ้โหมีขวายาวๆนี่มาเลยนะครับหมายก้านคอเลยครับจิมมี่ ฮิวโก้เองก็ หนาลำบึกเหมือนกันแหละครับหมัดแรงอาวุธแรงทุกลูกครับ รุ่นใหญ่ๆค่อยๆขยับไปก่อน ฮิวโก้ความเป็นมวยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีดึงมีโยกแล้วก็มีออกแข้งแรงๆ จิมมี่ค่อยๆขยับนะครับ ขวาโอ้โหจะเตะสูงๆหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าหลุดแล้วครับ ฮิวโก้ก็มีหมัดซ้ายเน้นลำตัวเหมือนกันเลยครับคู่นี้
นี่ครับใครพลาดมีโอกาสหลับหล่นลงเปได้ทั้งสองมุมครับ ทั้งทางด้านฮิวโก้แล้วก็ทางด้าน มุมแดงและมุมน้ำเงินแหละครับมีโอกาสหลับหล่นลงเปได้ทั้งสิ้นครับ จิมมี่แล้วก็ฮิวโก้ครับแหมชื่อ คล้ายๆกันนะครับดูครับโยกเข้าไปเก่งพลังกำปั้นซ้ายนั่นแหละครับทางด้านฮิวโก้ครับ
ฮิวโก้นี่ดูว่ามีแข้งซ้ายหมัดซ้ายนะครับอันตรายแรงนะครับจิมมี่เองก็ความเป็นมวยนะเหนือกว่าแน่แต่จะประมาทไม่ได้เลยนะครับ ฮิวโก้ไฟต์ก่อนนั้นโดนนับก็ยังพลิกชนะมาได้ มาดูกันนะครับว่าวันนี้มาเจอกับจิมมี่รูปร่างก็สูงยาวด้วยกันอาวุธมวยครบเครื่องแล้วครับ
ดูครับ ช่วงยกที่หนึ่งกลางยกครับ ดูครับนี่ครับหมัดซ้ายครับบอกแล้วครับระวังให้ดีครับขวาฮุกไปที่ครับดูครับโอ้โห มือตกการหล่นมีสิทธิ์ไปคุยกับหมอได้ครับทางด้านจิมมี่ครับ อย่าทำเป็นเล่นอย่าทำเป็นรองทั้งสองมุมครับเดี๋ยวดูอาวุธของจิมมี่บ้างครับ อาวุธไหนครับที่จะสร้างความกดดันให้กับคู่ต่อสู้ฮิวโก้นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ ช่วงต้นเกมที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจนครับว่าหมัดซ้ายของฮิวโก้ครับสร้างความกดดันให้จิมมี่พอสมควรครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับฮิวโก้ ดูยังไม่รีบร้อนด้วย จิมมี่นะดูว่ามีแข้งขวาอันตรายนะครับเตะขวาต่อยขวาแล้วก็มีศอกคอยบวก ในไฟที่ผ่านมาก็ถือว่าทำผลงานได้ดี นี่นะครับโอ้มวยซ้ายแต่หุกขวาก็แรงนะครับแล้วก็สายตรงทิ่มเข้าไป เรียกว่าประมาทไม่ได้นะครับจิมมี่โดนนี้หล่นได้เลยดูนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจิมมี่พยายามจะออกแข้งบวกเอา แลกกันแบบนี้นะครับใครดีใครอยู่แล้วครับ
นี่ครับช่วงปลายยกครับ วัดกันไปเลยครับว่าใครแม่นกว่าใครเจ๋งกว่าครับทั้งสองมุมครับ โดนก็หัวทิ่มคอพับได้ทั้งสิ้นแหละครับดูครับโยกเข้าไปครับฮิวโก้ อย่างที่เห็นครับเก่งพลังกำปั้นซ้ายแน่นนะครับเพื่อที่จะปิดเกมปิดบัญชีครับ ขณะที่จิมมี่ยังระวังตัวได้ดีพอสมควรครับช่วงปลายยกขยับโยก แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวพักให้น้ำแก้เกมแล้วมาสู้กันใหม่ครับ
หาเหมือนเดิมนะครับ ดูว่าจิมมี่ก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจขนกองเชียร์ชาวต่างชาติมาเยอะเหลือเกินครับวันนี้แข้งขวา โอ้ฮิวโก้ก็สายหนักนะครับเรียกว่าโต้คืนตลอดเหมือนกัน ไม่ยอมเสียเปรียบ ค่อยๆขยับเข้าไป ซ้ายโอ้ซ้ายนะออกแม่นด้วยครับฮิวโก้ นี่นะครับหมัดซ้ายมาอีกแล้วนะครับโอ้โหพอเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยแล้วก็มีฮุกขวาด้วยจิมมี่พยายามจะเบียดจะปล้ำในฮิวโก้นี่ล็อกเอาไว้ก่อนตีไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนครับ
นี่ครับมาสู้กันวงนอกครับอาวุธของใครจะแม่นกว่าครับวงในพยายามจะรัดเอวไว้ครับทางด้านฮิวโก้จิมมี่ไม่สนครับพยายามจะบินตีครับแต่ว่ามันติดอยู่ข้างเชือกครับไม่ชัดเจนกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวบอกมาสู้กันกลางเวทีแล้วก็ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านจิมมี่ครับโอ้ยแข้งขวายัดเข้าไปเต็มอกครับบังลี
เรียกว่าขวานี่แม่นด้วยนะครับขวาแรงด้วยจิมมี่ มาดูกันที่วงใน จิมมี่ไม่สนแล้วนะครับเริ่มจะออกแข้งขวาได้สวยๆแล้วก็มีหมัดสลับโอ้โห
โอ้
ดูนะครับเบียดเข้าไปสายตรงๆอย่างที่บอกนะครับประมาทไม่ได้แม่นแล้วก็หนักครับของฮิวโก้เบียดปล้ำในตีไม่ถนัดต้องแยกก่อนอย่างที่บอกนะครับคู่นี้โอกาสนับน็อกนั้นมีให้เห็นครับ
นี่ครับน้ำหนักพิกัดใหญ่ๆ150 ปอนด์ครับ เห็นได้ชัดเจนครับหมัดซ้ายเมื่อสักครู่นี้ของฮิวโก้ครับแต่ว่าเป็นความโชคดีของทางด้านจิมมี่ครับที่กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวยังให้โอกาสไม่นับครับดูครับซ้ายเบิ้ลเข้าไป2ดอกครับฮิวโก้
เรียกว่าโดนหมัดซ้ายเข้าไปนี่ทำท่าจะช้าไปเลยนะครับจิมมี่ฮิวโก้ชกในเกมตั้งรับ ไม่รีบร้อนนะครับโอ้โหนี่แหละครับจิมมี่ก็พยายามจะฮึดนะครับมีแข้งขวาสวยๆแล้วก็มีหมัดมีศอกสลับด้วยเกมการชกเบียดกันเร้าใจอีกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ ดูว่าฮิวโก้เองก็ไปรับเยอะไม่ได้เอานี่นะครับดูจังหวะการบวกหมัดแลกกันครับ
นี่ครับเกมเป็นไปได้หมดครับใครจะแพ้ชนะไม่ทราบครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าช็อตเด็ดยังมีให้ชมอีกเยอะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ ขยับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านจิมมี่เบียดเข้าไป หมัดหน้าคอยกระแทกทีเบรกไว้ก่อนครับฮิวโก้ขยับเขี่ยล่างวงในพยายามจะขวางครับจิมมี่ขวางแล้วเสียบแต่ว่าฮิวโก้นี่ยัดเข่าซ้ายและตั้งกำแพงไว้เลยครับ
เอาละครับเริ่มจะเดินนะครับเครื่องเริ่มร้อนหรือเปล่านะครับจิมมี่แข้งขวานี่เตะแม่นนะครับแล้วก็หนักแรงเตะขวาต่อยขวาเอาฮิวโก้ซ้ายก็คอยโต้อยู่เหมือนกัน จิมมี่เบียดเข้าไปโอ้โหแทงด้อกนี้หยุดเลยนะครับโอ้โหแทงเข้าไปนี่เต็มเต็มนะครับถึงกับหยุดเลยนะครับพังงะไปเลยเอามาดูว่าจิมมี่นี่จะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับมาถึงตอนนี้ต้องพยายามเบียดแล้วครับ
โอ ย โอ้ เนี่ยช่วงจังหวะต่อยซ้ายเพลินๆครับทางด้านจิมมี่ดักแทงต่อใต้น้ำครับถึงออกการจุกเลยครับโอ้พักให้น้ำก่อนครับเดี๋ยวแก้ โอ้ จังหวะนี้ครับดักแทงขวาแต่ว่าโดนหมัดมันไม่เต็มครับเสียหลักล้มลงไปครับนี่ครับฮิวโก้ยกนี้ออกมาพยายามเน้นหมัดซ้ายครับฮุกต่อยฮุกขวาเสียบโอ้โหบังลี
โอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับนับน็อกจะมีให้เห็นหรือเปล่านะครับโอ้โหฮิวโก้สายนะแม่นเหลือเกินนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจิมมี่ก็ไม่สนเดินแทงอย่างเดียวเวลาแทงเข้ามานี่ฮิวโก้ออกอาการดูแต่ว่าซ้ายเอาดูนะครับใครจะพลาดโดนจังๆก่อนแล้วครับคู่นี้
นี่ครับเดินต่อครับจิมมี่ขยับเข้าไปครับแต่ว่าอย่าเดินเพลินนะเพราะหมัดซ้ายหมัดขวาของฮิวโก้ปิดบัญชีได้ทุกวินาทีครับวงในขึ้นคอได้เสียบเข่าซ้ายครับจังหวะอยู่ใกล้เชือก กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวบอกว่ามาสู้กันกลางเวทีครับสายจิ้มเข้าไปเดินต่อนี่ครับหมัดแรกกับศอกลากมา
โอ้ เกมเบียดแลกกันพลิกไปพลิกมาตลอดนะครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับจิมมี่นั้นก็โดนไปเยอะนะครับแต่หัวใจเนี่ยยังสอบผ่านนะครับพยายามจะเบียดเหมือนกันนี่นะครับไม่ได้มีแต่สายอย่างเดียวนะครับโอ้โหฮุกขวาก็มีแล้วครับ ฮิวโก้จิมมี่เนี่ยจะได้ในนะครับโดยเฉพาะลูกแทงออกไปแต่ละเม็ดก็แรงๆเหมือนกัน
ดูครับว่าหมัดโอ้จังหวะนี้ครับโอ้
โอ้ ย
ฮุกขวาหลุดครับโดนศอกขวาบวกครับนี่ครับฮิวโก้ครับโอ้โห
โอ้โห
ต่อยเพลินไปหน่อยครับโดนศอกขวาบวกทีเดียวหลับครับ
เรียบร้อยเลยนะครับเต็มปลายคางเลยครับ
เด็ดขาดจริงๆครับศอกขวาของจิมมี่
เรียกว่า โอกาสนี่เป็นของทั้งคู่เลยนะครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เป็นจิมมี่นะครับที่แม่นกว่านะครับบวกศอกเข้าไปกรรมการยุติการชกนะครับ